ปัจจุบันนี้ในวงการพระพุทธศาสนาได้รับการกระทบกระเทือน เป็นอย่างมาก เกิดจาก การเสนอข่าว หรือเกิดจากพระผู้ใหญ่กระทำผิดละเมิดพระธรรมวินัยนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทางโลกนั้น โดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้มีการออกกฎระเบียบ มาควบคุมกับพระนะครับ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหายกับ คณะสงฆ์ กับพระภิกษุ เป็นจำนวนมาก รวมตลอดถึงพระสังฆาธิการ ซึ่งประพฤติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยนะครับ ก็ถูกกระทบกระเทือนไปด้วยนะครับสำหรับรายการในวันนี้ก็จะพูดเรื่อง เมื่อพระสังฆาธิการถูกรอนสิทธิ์นะครับ หรือถูกรบกวนสิทธิ์ตรงนี้นะครับ มีส่วนกระทบกับพระพุทธศาสนาส่วนรวมนะครับ ซึ่งตามหลักการปกครองคณะสงฆ์นะครับพรบคณะสงฆ์เนี่ยกำหนดไว้เลยนะครับ มาตรา 15 ตรีเนี่ยกำหนดไว้ว่า มหาเถรสมาคมเนี่ยมีอำนาจดังต่อไปนี้ 1. ปกครองคณะสงฆ์ให้เป็นไป โดยเรียบร้อยดีงาม 2. ปกครองและกำหนดการบัญชาสามเณร 3. ควบคุมและส่งเสริมการศึกษา การศึกษาสงเคราะห์ การเผยแผ่การสาธารณูปการและการสาธารณสงเคราะห์ ของคณะสงฆ์ 4. นะครับ รักษาหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา 5. ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้นะครับ หรือกฎหมายอื่น เพื่อการนี้นะครับ ให้มหาเถรสมาคมมีอำนาจตรากฎมหาเถรสมาคม ออกข้อบังคับ กฎระเบียบ ออกคำสั่ง มีมติหรือออกประกาศโดยไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายและพระธรรมวินัย ใช้บังคับได้นะครับ และจะมอบให้พระภิกษุรูปใดหรือคณะกรรมการหรืออนุกรรมการตามมาตรา 19 เป็นผู้ใช้อำนาจหน้าที่ตามวรรคหนึ่งนี้ก็ได้ แสดงว่ากฎหมายพระราชบัญญัติคณะสงฆ์นะครับ ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของ มหาเถรสมาคม และให้มหาเถรสมาคมเนี่ยออกกฎระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อให้การบริหารการคณะสงฆ์เนี่ยเป็นไปด้วยความสวยงาม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และกำหนดต่อไปอีกว่ามีอำนาจที่จะแต่งตั้ง อนุกรรมการหรือแต่งตั้งพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็ได้นะให้มีอำนาจตามที่มาตรา 15 ตรีนี้กำหนดไว้นะครับ ถ้าพิจารณาตามนี้แล้วเนี่ย คณะสงฆ์หรือผู้มีอำนาจ เช่นมหาเถรสมาคมเนี่ย ปฏิบัติหรือออกระเบียบให้เคร่งครัด นะครับ มอบหมายอำนาจ ให้พระสังฆาธิการที่มีอำนาจปฏิบัติช่วยงานมหาเถรสมาคมสรุปได้ง่ายว่า แต่งตั้งอนุกรรมการหรือพระรูปใดรูปหนึ่งหรือหลายรูปก็ได้เพื่อให้ช่วยงานมหาเถรสมาคมเพราะอะไรครับเพราะว่ามหาเถรสมาคมเนี่ยแต่ละท่านจะอาวุโสนะครับ ก็น่าเห็นใจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายบางรูปนั้นสติปัญญาสมองดังดีอยู่นะครับ แต่ละรูปนั้นเนี่ยมีหน้าที่มากมายนะครับในด้านการปกครองคณะสงฆ์ซึ่งจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เป็น เหตุทำให้การปกครองคณะสงฆ์นั้น ไม่ไปในทางที่ดีมากนักนะครับและก็เกิดความเสียหายกับการกระทำของพระเถระบางรูปนะครับผมเน้นว่าบางรูปนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ของพระมหาเถระหรือพระสังฆาธิการทั่วประเทศนั้นยังประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่แต่ว่าไม่เป็นข่าวนะครับอันนี้ถือว่า เป็นจุดที่ไม่พัฒนาของผู้มีอำนาจในการ บริหารกิจการคณะสงฆ์นะครับ ซึ่งส่วนนี้นะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้ผู้มีอำนาจในทางโลกนั้นนะครับ หรืออำนาจรัฐเนี่ย จึงได้ออกคำสั่งเขาเรียกว่าคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 222/2568 นะครับ ได้ออก คำสั่งอันนี้มาโดยคำสั่ง เริ่มด้วยว่าด้วยปัจจุบันได้ปรากฏข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพฤติกรรมของพระภิกษุในสมณศักดิ์ชั้นต่างๆนะครับที่ประพฤติปฏิบัติไม่เหมาะสมแก่สมณสารูปนะครับ แล้วก็เพื่อให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นไปด้วยความรวดเร็วนะครับเด็ดขาดและมีประสิทธิภาพนะครับจึงอาศัยพระราชบัญญัติสงฆ์มาตรา 11 นะครับวงเล็บ 6 จึงแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามภัยคุกคามและเสริมสร้างความมั่นคงในพระพุทธศาสนา ซึ่งมีองค์ประกอบผมได้ตรวจสอบดูแล้วนะครับ คณะกรรมการตั้งแต่ประธานและแบ่งหน้าที่กันต่างๆนั้นน่ะ มีแต่ฆราวาสคือหัวดำอ่ะ หัวดำนะครับคนที่มี เป็นฆราวาสยังมีความโลภความโกรธความหลงยังตกอยู่ในอบายมุขหมายความว่ายังมีความประพฤติปฏิบัติ ที่เทียบเท่ากับพระสังฆาธิการ ที่เป็นสุปฏิปันโนไม่ได้นะครับ ถือว่าครั้งเนี่ยเป็นครั้งวิกฤตที่คณะสงฆ์นะครับไม่สามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับวงการคณะสงฆ์ จึงเป็นสาเหตุให้ผู้มีอำนาจซึ่งเป็นคฤหัสถ์นะครับ ศีลห้าไม่แน่ใจว่า จะประพฤติปฏิบัติได้หรือเปล่านะครับมาออกกฎระเบียบนะครับเพื่อตรวจสอบพระสังฆาธิการ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้สภาพของวัดต่างจังหวัดเนี่ย อึดอัดเพราะอะไรครับ เพราะว่าเจ้าวาดนั้นน่ะก็ได้ประพฤติ ปฏิบัติตามหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสงฆ์มาตรา37กำหนดไว้และก็มีอำนาจในการปฏิบัติตามอำนาจพอคณะสงฆ์มาตรา38กำหนดไว้นะครับ การที่ มีการออกคำสั่งฉบับนี้จากสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วมาบังคับพระเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าตามกฎหมายเรียกว่าเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของ พระสังฆาธิการนะครับ เพราะว่า สภาพของต่างจังหวัดเนี่ยบางวัดก็ร่ำรวยมีตังบางวัดก็ไม่มีเงินนะครับ ทอดกฐินผ้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยได้ 20,000 30,000 40,000 เนี่ย ก็เอาส่วนนี้เนี่ย มา ใช้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟ เจ้าวาดเนี่ยต้องรับผิดชอบกิจกรรมทุกอย่างภายในวัดนะครับ และการตั้งคณะกรรมการ เข้ามาตรวจสอบนะครับเช่นอย่างว่าจะไปตรวจสอบเรื่องเงิน ของเจ้าวาดหรือเงินของวัดเนี่ยหรือตรวจสอบในการปฏิบัติหน้าที่ของไวยากรณ์เนี่ย ตรงนี้นะครับ ในความเห็นของผมว่าเป็นการละเมิดสิทธิของเจ้าอาวาสหรือเป็นการเขาเรียกว่ารอนสิทธิตามกฎหมายนะครับซึ่งรอนสิทธิตามกฎหมายเนี่ย จะใช้เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าโดยเรื่องการรอนสิทธิ์ แต่ผมจะเปรียบเทียบให้เห็นว่าการที่ ผู้มีอำนาจเช่นบุคคลในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าจะต้อง ตรวจสอบ วัดโน้นวัดนี้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีวัด บัญชีเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเอาเงินของวัด ไปใช้หรือเปล่าถ้าเอาเงินไปใช้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการยักยอกเงินของวัด ต้องผิดกฎหมายนะครับนี่คือปัญหาที่ ทางผู้มีอำนาจทางโลกยัดเยียดให้พระสังฆาธิการได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าบุคคลที่ปฏิบัติงานนั้นน่ะบางครั้งเนี่ยงานมันหลายอย่างถ้าพระ ที่มีความตั้งใจปฏิบัติงานแล้วจะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยเจตนาดีนะครับแต่ว่าฆราวาส ผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะมีเจตนาไม่ดีเช่นมีเจตนาแอบแฝง เจตนาที่จะเอาเงินวัดเงินวาไปใช้โดยไม่สุจริตตรงนี้ ถ้าไวยาวัจกรทำอย่างนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญานะครับผิดมาตรา 157 ถือว่าเจ้าอาวาส กับไวยากรนั้นเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งตรงนี้เนี่ยพระสังฆาธิการเนี่ยปัจจุบันนี้ถูกลึงรัด ถูกควบคุม จากฆราวาสโดยเฉพาะปัจจุบันที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ ตรงนี้น่าเห็นใจพระสังฆาธิการนะครับเช่นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนหนึ่งเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าจะต้องเข้าไปตรวจสอบพระ เกี่ยวกับเงินวัดนะครับไปตรวจสอบ บัญชีของไวยากรบัญชีของวัดว่าเป็นไปในความโปร่งใสหรือไม่นะครับผมอยากจะตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบ เงินของวัดตรวจสอบเงินของเจ้าวาดแล้วก็ไวยากรเนี่ยว่าประพฤติปฏิบัติ ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ผมก็เสนอว่า ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยน่าจะมีมาตรการในการตรวจสอบนะครับเงินของผู้กำกับ ขึ้นไปจนถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าท่านทำอย่างเนี้ย ถือว่าท่านมีความเป็นธรรมเพราะมีการตรวจสอบบ้านของตัวเองด้วย ทำจริงอย่างนี้ครับผมจริงผมถือว่า ท่านมีความเป็นกลาง ท่านมัวตรวจสอบ สังคมของพระนะครับอันนี้ถือว่าไม่เป็นธรรม และในการให้ข่าวนั้นนะ ถ้าท่านให้ข่าวไปแล้วนะครับ ผู้ที่ดูข่าวเนี่ยแน่นอนเขาต้องมองว่า พระ เป็นไปตามที่กล่าวหา ซึ่งตรงนี้ก็เกี่ยวโยงกับพระผู้หลักผู้ใหญ่เช่นมหาเถรสมาคมเนี่ย ที่จริงในหลักปฏิบัติเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าพระบางรูปนั้นอาจจะประพฤติปฏิบัติไม่ถูกต้องนะครับเรื่องเงินของวัด ถ้าทางสำนักงานตำรวจนะครับ ผู้มีอำนาจเข้าไปสอบสวนเนี่ย ตรวจสอบดูข้อมูลนะครับ ให้ครบถ้วนว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาข้อหายักยอกทรัพย์จริงเนี่ย ขอให้ ทางตำรวจหรือผู้มีอำนาจเนี่ย รวบรวมพยานหลักฐาน แล้วเอาไปเสนอในพูดง่ายว่า ทำกันเป็นการลับๆเข้าไปเสนอมหาเถรสมาคม หรือเสนอ เจ้าคณะใหญ่หนกลางหนใต้หนตะวันออกนะครับหนตะวันตกเนี่ยให้ท่านตรวจสอบเชิงลับ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าท่านผิดจริงเนี่ยมันมีหลักฐานยืนยันว่าตำรวจได้รวบรวมหลักฐานมาแล้วมีความผิดจริงเนี่ย ก็เรียกท่านมา ให้ท่านสึกทำแบบเงียบๆนะครับ ให้ท่านสึกออกไปตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นผลดีนะครับและเป็นบวกกับพระพุทธศาสนาซึ่ง ชาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยนับถือ การที่ เจ้าที่ผู้มีอำนาจบางคนเนี่ยไปให้ข่าวเกลียวกราว มันเสียหายทั้งขบวนการ เสียหายตลอด ตั้งแต่พระสังฆาธิการชั้นผู้น้อยจึงถึงพระผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้นะครับถ้าท่านทำเงียบๆนะครับ แล้วก็ประสานงานกับพระเถระผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจแล้วก็เรียกพระที่มีข้อมูลชัดเจนว่ากระทำความผิดน่ะ ว่าให้ท่านสละสมณเพศซะนะครับตรงนี้ก็จะไม่เกิดความกระทบกระทั่งเสียหายกับ พระพุทธศาสนาส่วนรวมนะครับแล้วชาวพุทธเนี่ยผู้มีจิตศรัทธาอยู่แล้วเนี่ย ก็จะ มองภาพพจน์ว่า พระ ส่วนใหญ่นะครับ ยังเป็นสุปฏิปันโนยังประพฤติดีปฏิบัติชอบมีพระผู้น้อยเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่า ก่อความเสียหายให้เกิดกับพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นผมสรุปได้ว่า เป็นหน้าที่ของ ผู้มีอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์นะครับแล้วก็สองเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ย ถ้าตรวจสอบพบแล้วว่าท่านใดมีความผิดก็ประสานงานไปทางพระผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วมีการเรียกพระที่กระทำความผิดนั้นนะมาเจรนา มาคุยกันนะครับว่า กรณีมันเกิดอย่างนี้เนี่ยขอให้ท่านสละสมณเพศซะ เพื่อเป็นการ ปกป้องส่วนรวมนะครับเพื่อเป็นการประคับประคองพระพุทธศาสนา เพื่อไม่ให้เป็นข่าวแล้วบุคคลภายนอกเขาจะมองพระพุทธศาสนาว่าเป็นลบนะครับ อันนี้นะครับผม มีความเห็นในส่วนตัวเป็นอย่างนี้นะ และอีกประการหนึ่งเนี่ยการที่ เป็นคำสั่งของสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 222/2567 2568 นะครับ กรณีอย่างเนี้ยเป็นการฆ่าพระนะครับ เป็นการฆ่าพระโดยทางอ้อม เพราะว่า เป็นการเขียนกฎหมายเพื่อที่จะฆ่าพระ เพราะว่า พระสังฆาธิการนะครับที่ประพฤติปฏิบัติดีนั้นมีอยู่มากมายแต่ว่าไม่เป็นข่าว การที่ฆราวาสเนี่ย เขียนคำสั่งออกมาเช่นนี้นะครับ เป็นการริดรอนสิทธินะครับแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิของพระสังฆาธิการนะครับอันนี้ก็ ขอฝากไว้ว่าพระพุทธศาสนานั้น ต้องอาศัยเหตุผลนะครับแล้วต้องช่วยกันอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยต้องช่วยกันสนับสนุน พระที่ไม่ดีเนี่ย ถ้าสึกได้ก็ให้สึก นะครับถ้าท่านไปยักยอกทรัพย์ ก็รวบรวมหลักฐานให้ครบถ้วนแล้วก็เรียกท่านมาเป็นการส่วนตัวว่าให้ลาสิกขาไปซะแบบเงียบๆตรงนี้ก็จะถือว่า ผู้มีอำนาจในทางการปกครองคณะสงฆ์หรือผู้มีอำนาจในทางฆราวาสนั้นด้วยได้ช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนา เพื่อความสวยงามและเพื่อมิให้เกิดความกระทบกระเทือนกับจิตใจ ของชาวพุทธซึ่งเป็นส่วนรวมนะครับครับ พระคุณเจ้าที่เคารพท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับรายการสนทนาภาษาและเปรียญธรรมในวันนี้นะครับเรื่องการรอนสิทธิ์ หรือการละเมิดสิทธิ์ของพระสังฆาธิการ ผมก็เสนอตั้งข้อสังเกตไว้ตามที่กล่าวมานะครับ